สวัสดีครับ ผมชื่อนายชยพลสร้อยสังหวานนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำนวัตกรรม Yeen's Rope นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อพัฒนาทักษะการเดาะกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับไปดูกันเลยครับ ต่อมานะครับผมจะมาอธิบายการผูกเงื่อนนะครับ มีทั้งหมดสองส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกนะครับ เชือกคล้องกับเสาหรือฐานนะครับ ที่สามารถคล้องได้นะครับ ส่วนที่สองครับคล้องกับข้อมือนะครับ มาดูส่วนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ใช้ปลายเชือกพันเชือกเส้นยาวนะครับ ต่อมานะครับ พันเกลียวประมาณ สามถึงสี่ เกลียวนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ พันลงมาทางด้านเป็นห่วงนะครับ จากนั้นดึงปลายเชือกให้แน่นเพื่อกันเกลียวไม่ให้เชือกหลุดนะครับ อันนี้คือเงื่อนผูกรั้งนะครับ ประโยชน์ของเงื่อนผูกรั้งนะครับ สามารถปรับระดับตามความต้องการได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ส่วนที่สองนะครับ คล้องกับข้อมือนะครับ เราได้ใช้ข้อมือข้างที่ผู้รับการฝึกถนัดนะครับครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ วิธีการปฏิบัติทักษะการเดาะกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ ด้วยนวัตกรรม Yeen's Rope นะครับไปชมกันเลย ตอนที่หนึ่งนะครับ ระยะการยืนนะครับ จากจุดผูกเชือกนะครับ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ปรับระดับเชือกครับ ให้มีความเหมาะสมครับ กับสรีระร่างกายของผู้รับการฝึกนะครับ โดยการให้ผู้รับการฝึกนะครับ แขนตั้งฉากครับ อยู่ในระดับอกนะครับ ไม้ขนานกับพื้นนะครับ จากนั้นนะครับให้ผู้รับการฝึกนะครับ เดาะลูกเทเบิลเทนนิสนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับ เชือกจะหย่อนนะครับ ส่วนวิธีที่ผิดนะครับ เชือกจะตึงนะครับ เชือกจะดึงข้อมือนะครับ นี่นะครับ สรุปนะครับ นวัตกรรม Yeen's Rope นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับ แก่นักเรียนและนักกีฬานะครับ ที่เริ่มฝึกกีฬาเทเบิลเทนนิสได้นะครับ ครับ ผมนายชยพล ท่าสังหวานนะครับ ขอฝากนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ